เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีทุกชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมของช่องบอลเกมเกสกานะครับคลิปนี้ผม อ่าอยู่ในช่วงยืม ไอ ดี มารีวิวโปเกมอนนะครับ ซึ่งคลิปอ่าซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยไม่มีโปเกมอนให้เล่นแล้วนะครับผมก็เลยขอยืมถามถามว่าไปขอเจ้าของไหมไม่นะนี่เป็น ไอ ดี ฝากขายไปเลยนะ ไอ ดี นี้ราคา สี่พัน บาทนะครับผมก็เป็น ไอ ดี เนี่ยเห็นไหม Black White Master และ Master บานเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวเซริกาเมะผมผมผมคือผมต้องบอกว่าผมเห็นเขาเอาตัวเนี้ยไปเล่นในระดับพลัง สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน หรือเอาไปลงพันเมติแชมป์หรือไปลงเลยด่านต่อสู้การแข่งขันอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เห็นเอาไปลงไม่รู้มันเก่งแค่ไหนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลองดูแล้วว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่ดีอะไรขนาดไหนครับก็ ผมถือวิสาสะไปปลด skill มาสอง skill นะครับโอเค โอเคมาดูที่ passive ก่อนเลยดีกว่า passive นะครับบอกว่าเมื่อมีโปเกมอนตัวนี้ในการต่อสู้นะครับผมหากโปเกมอนตัวใดปล่อย skill ธาตุน้ำแล้วจะเพิ่ม Special Attack และ Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนตัวนี้นะครับมีผลสาม turn นะครับผมแล้วก็เมื่อต่อสู้ป้องกันตัวเองจากการโจมตี cri และเพิ่ม Special Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองอู้เอฟเฟกต์ใช้ได้นะอืมนะครับ skill หนึ่งสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Special Attack นะใช้ skill นี้แล้วจะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสีเหลืองอุ้ย อยู่ดีก็เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเฉยเลยแค่ใช้ skill แค่นี้นะเคเอาวะ skill นี้ผมสร้างความเสียหายธาตุธรรมดานะ Special Attack นะอ่าและตัวเองจะได้รับเกราะต้านทานการโจมตีหนึ่งครั้งครับผมมีผลสาม turn นะเมื่อกำจัดศัตรูได้ด้วย skill นี้นะผมตัวเองจะได้รับการตีหนึ่งครั้งและ cooldown skill นี้สาม turn อ๋อก็เหมือนตีฝ่ายตรงข้ามตายแล้วก็คือตีได้อีกครั้ง skill นี้ครับผมสร้างความเสียหายธาตุความมืดนะครับผม Special Attack นะฮะและทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้นะท้าทายศัตรูในสาม turn ท้าทายศัตรูหมายความว่าไงทุกคนใครดูคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ ท้าทายศัตรูต่อเนื่องสาม turn นะครับผม skill นี้อ่า skill นี้ใช้ skill นี้สายโจมตีได้อย่างเดียว ใช้ skill นี้สายโจมตีอย่างเดียวหมายถึงว่าสายโจมตีกายภาพหรือสายโจมตีกายภาพแหละมั้ง นะครับคงไม่จะเป็นพวกเวทหรอกเออนะครับโอเค skill สุดท้ายครับผมสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Special Attack ทำให้ศัตรูติดสถานะอัมพาต ฮะน้ำมิดมาน้ำทำให้ทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตได้ไงไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้างง มีผลหนึ่ง turn เพิ่มความโกรธ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนธาตุน้ำไฟทั้งหมดนะครับผมอ๋อตัวนี้ก็ธาตุน้ำใช่ไหม อืมทำให้ศัตรูติดอัมพาตด้วย skill ธาตุน้ำ แปลกๆนะ <laughs> โอเคผมจะไม่แตะอะไรเลยนะครับผมอาจจะไม่แตะอะไรเลยครับแต่ขอแตะตรงนี้นึงได้ไหม ต้องต้องใส่ healing อ่ะมี healing เปล่าโอ้มีแต่เวลสี่ไม่อยากไปยุ่งเลยไม่อยากไปยุ่งเวลสี่เลยขอใส่โล่นี้มาหนึ่งอันแล้วกันนะแล้วก็โล่เนี้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคพลังรวมหนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมดูมาเดี๋ยวๆนี่แหละดูซิว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมสงสัยไงเพราะว่ามันมีคนเอาไปลองที่ระดับพลังอ่าเอ้ยคนเอาวันไปลงแข่งผมก็เลยสงสัยมากๆนะครับโอเคลองสี่ล้านสี่เซริกาเมะครับผมโอ้โหทีมทีมแปลกๆเนี่ยแต่ได้อยู่นะอยู่ด้วยกันได้โอ้ โอ้ขนาดไม่ได้ up skill เนี่ย ขนาดไม่ up skill เนี่ยแตกครับผมสี่แสนห้า สี่ล้านห้า สี่แสนห้าแหละ สถานะเต้นลำว่ะ คือถ้าฆ่าด้วย skill สองได้ เราสามารถโจมตีหนึ่งครั้งไหนขอลอง ขอลองหน่อยขอลองหน่อย โอ้ติด ติดตอนนี้ติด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 เอา cooldown skill โอเคงั้นเอาโล่ออกก่อน เอาโล่ก่อน นะครับเอาโล่ก่อนเดี๋ยวตายคือถ้าปล่อย skill ธาตุน้ำนี่เรา เราจะเอาแตกเลย ยังไม่ลอง skill สองเลยแตกแล้ว ทำไมรู้สึกมันแรงหรือผมคิดไปเองวะ หรือเราพลังเยอะพอเราพลังเยอะมากไป โอเคยังไงก็ชนะครับผมอืมไม่แน่ใจนะเราพลังเยอะไปป่าวะ status เราอาจจะเยอะเกินไปนะที่เราจะมาลองตัวเดียวเราก็ชนะอยู่แล้ว อ่า ใส่ตัวเพิ่มแล้วกันเราจะไปลองที่แปดล้าน ใส่แฮลก้าเพิ่มมาเป็นตัว buff ธาตุเพิ่ม defense พลังเราคือห้าล้านสามผมคือผมสงสัยมากเลยจริงๆว่าทำไมเขาถึงเอามาเล่นในระดับในระดับการแข่งขันมือคือผมเห็นน่ะอ่าลงดวลหนึ่งหนึ่งมั้งไม่แน่ใจลงดวลหนึ่งหนึ่งไม่ก็ลงพันไมตรีแชมป์หรือลงอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เอาเซริกาเมะมาใส่ นะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเอาเซริกาเมะมาใส่แล้วแบบ มัน มันเก่งด้วยแหละเออคือผมหมายถึงว่ามันเก่งในกรณีที่ตอนนั้นผมไปดูมานะแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งไงผมก็เลยมาลองนี่แหละนะเออก็เลยสงสัยแต่ damage ถามว่ามันแรงเอ้ยมันดูแรงนะทุกคนดูดิ แล้วมันมันดูแรงนะหรือผมคิดไปเองทุกคนหรือว่าพลังมันพลังมันล้านสี่ทุกคนพลังมันแค่ล้านสี่และสกง skill ไม่ได้ up และดี skill ผมก็ให้ตามตามที่ทุกคนเห็นนะผมใส่แค่นั้นเลย ผมใส่แค่นั้นเลยสองอันเมื่อกี้ เออนะครับ ผมเพิ่งปั้นตัวนี้ขึ้นมานะคือ ไอ ดี ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นไว้นะแต่ผมอะปั้นขึ้นมาเองนะครับคือไม่ได้ปลด skill ครบทุกๆ skill นะครับผมถือวิสาสะปั้นขึ้นมาโอเคเดี๋ยวลองฆ่าด้วย skill สองดิมันจะตีดิ้งรอบเปล่าไม่ไม่ตายวะโอเคงั้นช่างแม่งกัน ดูซิว่าจะทำ damage ทีมหินแบบนี้ได้ดีแค่ไหนแต่โอ้ยแต่ damage มันดีนะดูดิ ดูดิ เฮ้ยทำไมมันมี damage ขนาดนี้วะน้ำกับหิน น้ำกับหินน้ำชนะหินหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด อืมทำไมรู้สึกมันแรงแต่ตอนเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเริ่ม stack defense ขึ้นมาแล้ว จากจากเดียนซี่นะจากเดียนซี่ นะครับแต่เรายังถึกอยู่ยังถึกใช้ได้อยู่นะครับเรายังถึกอยู่หมายถึงว่าเรามีไคโอก้ามาคอย buff ให้นะครับพลังป้องกันจะได้เพิ่มมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าน่าจะพอได้อีกหน่อยนึงนะครับ อืมสงสัย damage เราจะไม่พอแหละเพราะว่าไคโอก้าก็ damage ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะเจอกับทีมถึกแบบนี้นะครับ ปรึบปรับปรึบปรับยังไง แต่ตอนแรกทำ damage ได้นะอันนี้คือ damage เราไม่พอแล้วถึงแล้วถึงได้ตีกันไม่เข้างั้นลองใส่ตัวเพิ่ม สงสัยมากผมสงสัยสุดขอลองทุกๆอย่างเลยนะครับอ่ะ ให้ดูอีกที ประดับไม่ใส่ อาวุธไม่ใส่ ลิส skill ใส่แค่นี้ สายฟ้าไม่ได้กด คุณสมบัติอ่า อ่า สีเขียว นะครับ โอเคนะ ตามนี้เนาะนะครับไปใส่ตัวธาตุน้ำไปสักตัวดิ ตัวธาตุน้ำเอาเป็นซุยคุณนี่แหละ มาหกล้านเจ็ดรวมๆแล้ว คือ damage เพิ่มมาน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งจริงๆ มันไม่ได้เพิ่มเยอะเลยนะ น้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าซุยคุณก็ไม่ใช่ตัว damage ที่แบบแรงอะไรขนาดนั้น นะครับผม นะ ผมอยากรู้อยากลองไง เออ มาลองรีวิวตัวนี้ด้วยว่ามันเก่งแค่ไหน คือรีวิว หรือไม่เรียกรีวิวแล้วกัน เรียกว่ามาลองแล้วกันนะ เขาเรียกว่ารีวิวแปลกนะ ผมแค่อ่าน skill ให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เรียกว่ามาลองแล้วกัน เออ คลิปนี้เป็นเป็นการมาลองไม่ไม่ไม่เรียกรีวิวแล้วกัน มาลองนะ ยืมลอง ยืมลองโปเกมอนเล่น เนี่ยดู damage มันทำได้นะ ทุกคนซิลิกาเมะเนี่ย มันถึงมันไม่ถึงครึ่งหลอด แต่มันก็พอทำได้แหละเมื่อกี้เนี่ย นะครับ พัว มึงไม่ตีโกตกกลางแล้ว <laughs> โอเคเขาเริ่ม stat stat พลังป้องกันขึ้นแล้วนะครับเคลียร์โลครับผมแคลก้าสวย แต่ damage มันทำได้นะต้นเกมอ่ะ เนี่ย มันตีโล่เลือดหายเลยอ่ะ อืม ถ้าลองคิดดูสภาพ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ทีมถึก เนี่ย ดูดิ มันชนะ มันชนะท่าคูณสองก็จริง เออ หิน น้ำชนะธาตุหิน แต่พลังมันน้อยนะเว้ย พลังล้านสี่อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทีมดิ ลองไปที่ไม่ใช่ทีมหินดิ เราชนะท่าคูณสองก็จริง แต่เขาเป็นมันเป็นพวกตัวถึกไง เราเลยไม่คิดว่าเราจะตีเขาไหว โอเค จากแปดล้านสองกลายเป็นแปดล้านห้าผม มา ผมจะลองทุกอย่างเลยนะครับ เซริกาเมะครับผมใส่แว่นนะครับ แปดล้านห้า ทีมอะไรเอ่ย ทีมอะไรวะ ทีมอะไรวะเนี่ย รวมๆกันเหรอ เซเลบี้ซับ อาซูสเปิด buff เพิ่มพลังป้องกัน แล้วมาจะโด damage เนี่ย เออ ลองดู หินนี้หินนี้ น่าจะได้อยู่แหละ อยากรู้ damage อะแต่เขาก็ถึกอยู่นะ ดูจากสภาพแล้ว ก็น่าจะถึกอยู่แหละ โอ้เซเลบี้ตายแน่นอน เซเลบี้ตายแน่นอน เจอไคโอก้าอย่างนี้ โห ซุยคุณค่าไปแล้ว เพิ่มตีไม่เข้า เพิ่มตีไม่เข้าครับผม ยังตีไม่เข้าไม่มีตัวอะไรตีเข้าเลย นอกจากไคโอก้า พลังเยอะสุดแล้ว โอเค ดูซิโลหายไปแล้ว เซกาเมะพับเข้าไป สองแสน สองแสนกับอีกหนึ่งแสนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ สองแสนนี่แรงนะทุกคน สองแสนนี่แรงนะระดับโปเกมอนที่พลังเราน้อยกว่า อุ้ยเก้าแสนห้าเลย ulti เช็ดแค่ไคโอก้าเมื่อกี้ตีไปติดคีไปล้านเก้า อืม ถามว่าดูแล้วไม่ไม่ผมไม่ชัวร์นะว่าดูแรงกว่าอันนี้ ทุกคนคิดว่ายังไง มันแรงด้วยตัวเองหรือว่ามันเพราะแรงเพราะ buff แต่มันก็มันก็มีส่วนทั้งสองอย่างนะ คือ skill ด้วยความที่ skill เนี่ยมันไม่ได้มีเพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่า มีเพิ่มความโกรธตัวเองนะครับ skill มันมีเพิ่ม damage จากถ้าใช้ skill ธาตุน้ำ เท่าไหร่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะรวมๆแล้วตรง passive ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่เพิ่มมาสามสิบ สามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบห้า จากส่วนตัวแล้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาใช้ได้นะใช้ได้ในเรื่อง damage นะในเรื่อง damage ทำทำแบบใช้ได้เลยนะครับก็มีทั้งบท speed มีทั้งติดอัมพาตนะมีเพิ่มความโกรธลดความโกรธอะไรเงี้ยเออคือโอเคแหละนะครับสำหรับโปเกมอนแบบนี้เนี่ยโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมีคอมเมนต์ด้านล่างเชิญไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ ช่อง shockball channel เกมโปเกซก้าลาไปก่อนนะเหนื่อยแล้วนะครับพูดแทบไม่หยุดเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์เยอะด้วย